เปิดไอจีส่องความสวยเซ็กซี่ของลิต้าพัสสิตา หรือการ I Can See ที่บอกเลยว่า สาวคนนี้ไม่เพียงแต่มีเสียงร้องไพเราะเท่านั้น แต่ยังสวยออร่าจนทำหลายคนใจละลายมาแล้วนัดต่อนัด ผ่านมาแล้ว1 ปีหลังจากที่สาวเสียงดี ลิต้าพัสสิตา หรือการนักร้องเสียงเพราะที่หลายๆ คนรู้จักกันจากรายการ I Can See Your Voice ได้ร่วมร้องเพลงในฐานะนักร้องซ่อนแอบกับศิลปิน แจ๊ส สปุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก จากเดิมที่สวยจนผู้รับชมรายการใจละลายกันเป็นแถบๆ ปัจจุบันสาวลิต้านั้นเผยความสวยสะพรั่งขึ้นมากที่ทำเอาชาวเน็ตหลงในความสวยเซ็กซี่จนไปไหนไม่รอด นอกจากนี้สาวลิต้าพัสสิตายังมักโพสต์ภาพเซ็กซี่ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวลิต้า_ปาซิต้า_ พร้อมอัปเดตให้แฟนคลับและชาวเน็ตให้หายคิดถึงกันอีกด้วย บอกเลยว่าเด็ดดวงห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ขณะนี้ลิต้าได้กลายเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวโดยใช้ชื่อการต้นไม้มิวสิก ซึ่งนอกจากงานร้องเพลงที่สาวลิต้าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ลิต้ายังเป็นอินฟลูเอนรับงานรีวิวสินค้าต่างๆอีกด้วย เบื้องหลังของเสียงอันไพเราะสาวลิต้าได้แอบซ่อนความสวยเซ็กซี่ที่ไม่ว่าใครก็ต้องยอมให้เธอคนนี้ เพราะสาวลิต้าทั้งหุ่นดีหน้าสวยเสียงเพราะบอกเลยว่าสวยครบจบในคนเดียวจริงๆ ผู้อ่านคนใดที่ชื่นชอบเสียงร้องของสาวลิต้าและอยากติดตามผลงานต่างๆของเธอมากขึ้น ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางอินสตาแกรมส่วนตัวลิต้า_ปาซิต้า_ ซึ่งทางจะคอยอัปเดตเรื่องราวและผลงานใหม่ๆของเธออยู่เรื่อยๆ